สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในแวดวงสุขภาพของสหรัฐนะครับ HCA Healthcare Inc. ครับถือว่าเป็นผู้บริการโรงพยาบาลเอกชนรายใหญ่ที่สุดที่นู่นเลย
ใช่ค่ะ ใหญ่มาก ๆ จริง
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทางภาพรวมธุรกิจ ผลประกอบการล่าสุดเลยไตรมาส 2 ปี 2025 แล้วก็มีบทวิเคราะห์โอกาสความเสี่ยงกลยุทธ์ต่างๆ แล้วก็ข้อมูลจากตลาดด้วย คือเราจะพยายามกลั่นเอาส่วนสำคัญสำคัญมาคุยกัน
ๆ อืม ค่ะ
เป้าหมายก็คือให้เข้าใจภาพรวมว่า HCA เขาทำอะไร จุดแข็งเขาอยู่ตรงไหน แล้วมีความท้าทายอะไรบ้าง แล้วแนวโน้มล่ะเป็นยังไง โดยเฉพาะจากข้อมูลล่าสุดนี่แหละครับ
ค่ะ ก็น่าจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ
เริ่มด้วยเรื่องขนาดก่อนเลยไหมครับ คือมันใหญ่มากจริง ๆ HCA เนี่ยมีโรงพยาบาลเกือบเกือบ190 แห่ง แล้วก็มีศูนย์บริการสุขภาพอื่น ๆ อีกแบบ 2,400 กว่าแห่ง
โห เยอะมาก
ครอบคลุม 20 รัฐในอเมริกาแล้วก็มีที่อังกฤษด้วยนะครับ บุคลากรนี้ 300,000 กว่าคน
โอ้โห สเกลใหญ่จริง ๆ ค่ะ
มาดูภาพรวมธุรกิจกับกลยุทธ์หลักเขาก่อนนิดนึงนะครับ HCA นี่ก่อตั้งมานานแล้วตั้งแต่ปี 1968 นะสำนักงานใหญ่อยู่ที่ Nashville, Tennessee ภารกิจเขาก็คือ ดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิต แต่ที่ผมว่าน่าสนใจคือ แนวคิดที่เขาพยายามจะเป็นระบบสุขภาพที่เรียนรู้ หรือ Learning Health System อะครับ คือใช้ข้อมูลเยอะๆ มาพัฒนาการรักษา
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก แล้วก็หัวใจสำคัญเลยที่ทำให้ HCA เขาแข็งแกร่งมาก ๆ ก็คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า cluster strategy
Cluster Strategy
ค่ะ หรือถ้าแปลง่าย ๆ ก็คือกลยุทธ์สร้างเครือข่ายหนาแน่นในตลาดเป้าหมาย คือแทนที่เขาจะแบบกระจายโรงพยาบาลไปทั่ว ๆ นะคะ เขาจะเลือกปักหมุดในเมืองหรือพื้นที่ที่มีศักยภาพ แล้วก็ทุ่มสร้างเครือข่ายบริการสุขภาพให้มันครบวงจร ให้มันแน่นมากๆ ในพื้นที่นั้นๆ เลย
อ๋อ คือเน้นเป็นกลุ่มก้อนในพื้นที่เดียว
ใช่ค่ะ ภาพก็คือจะมีโรงพยาบาลใหญ่ ๆ เป็นแกนกลางเลย รับเคสยาก ๆ ซับซ้อนมาก ๆ ที่เรียกว่า tertiary หรือ quaternary care นะคะ แล้วรอบ ๆ ก็จะมีศูนย์บริการย่อย ๆ ที่แบบไม่ต้องนอนโรงพยาบาล หรือ ambulatory care เยอะแยะไปหมดเลย อย่างเช่นคลินิกเฉพาะทาง ศูนย์ผ่าตัดเล็กหรือ ASC แล้วก็มีห้องฉุกเฉินนอกโรงพยาบาลด้วย กระจายอยู่รอบ ๆ
อารมณ์เหมือนสร้างเป็นระบบนิเวศสุขภาพของตัวเองในเมืองนั้น ๆ เลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อดีคือมันดูแลคนไข้ได้ต่อเนื่องเลย ตั้งแต่ต้นจนจบในเครือข่ายของเขาเอง แล้วก็เหมือนดักจับการส่งต่อคนไข้ไม่ให้หลุดไปหาคู่แข่ง และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ การมีเครือข่ายแน่น ๆ แบบนี้เนี่ยมันทำให้เขามีอำนาจต่อรองสูงมากกับพวกบริษัทประกันในการกำหนดราคาค่าบริการต่าง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือพอมีเยอะในพื้นที่ก็ต่อรองได้เยอะกว่า
ใช่ค่ะ มันเป็นความได้เปรียบเชิงโครงสร้างเลยที่คู่แข่งจะสร้างตามได้ยากมาก
เป็นการสร้างความได้เปรียบที่แข็งแกร่งจริง ๆ นะครับ ข้อมูลสิ้นปี 2024 ก็ยืนยันภาพนี้เลย โรงพยาบาลเกือบ 190 แห่ง ส่วนใหญ่ก็โรงพยาบาลทั่วไป มีศูนย์ผ่าตัดย่อย ASC อีก 124 แห่ง ศูนย์ส่องกล้อง 26 แห่ง โอ้ย แล้วอื่น ๆ อีกเพียบ
ค่ะชัดเจนเรื่องความหนาแน่นของเครือข่ายเขาเลย
โอเค งั้นเรามาดูเรื่องตัวเลขกันหน่อย ผลประกอบการล่าสุดไตรมาส 2 ปี 2025 ที่เพิ่งออกมาเนี่ย ถือว่าตัวเลขดีทีเดียวครับ
ค่ะเห็นว่าออกมาดีเลยนะคะ
รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 18.6 พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นประมาณ 6.4%เทียบกับปีก่อนหน้า
อืม ก็ยังโตได้ดี
กำไรสุทธิก็โตดีครับ เพิ่มขึ้นประมาณ 13%เป็น 1.65 พันล้านดอลลาร์ แต่ที่เด็ดคือกำไรต่อหุ้นหรือ EPS เนี่ยครับ กระโดดขึ้นมาเกือบ 24%เลยนะ
โห เยอะมากนะคะ 23.5%นี่ถือว่าน่าประทับใจมาก
ใช่ครับ แล้วก็ adjusted EBITDA หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมต่างๆ ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 8.4%ด้วย
ก็ถือว่าแข็งแกร่งเลยค่ะ
มีอีกจุดที่ผมว่าน่าสนใจคือกระแสเงินสดจากการดำเนินงานครับ มันพุ่งขึ้นแรงมากเลย จากประมาณ 2,000 ล้านปีก่อน มาเป็น 4.2 พันล้านในไตรมาสนี้
โห เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลย
ใช่ครับ แถมยังเอาเงินเกือบ 2.5 พันล้านไปซื้อหุ้นคืน ในไตรมาสเดียวอีกต่างหาก
โอ้โห แสดงว่าเขามั่นใจในสถานการณ์เงินมาก ๆ เลยนะคะ
ก็น่าจะประมาณนั้นครับ
แต่ว่านะคะ สิ่งที่น่าสนใจเบื้องหลังตัวเลขกำไรสวย ๆ พวกเนี้ย คือถ้าไปดูไส้ในดี ๆ เนี่ย จะเห็นว่าจำนวนการผ่าตัดบางประเภทนะคะ ทั้งแบบผู้ป่วยในผู้ป่วยนอก อาจจะลดลงนิดหน่อยด้วยซ้ำเทียบกับปีก่อน
อ้าวเหรอครับจำนวนลดลงแต่กำไรเพิ่ม
ใช่ค่ะ แต่ว่าตัวชี้วัดสำคัญที่เรียกว่ารายได้ต่อการเข้ารับบริการเทียบเท่า หรือ revenue per equivalent admission หรือ RPEA เนี่ยค่ะ มันกลับเพิ่มขึ้นประมาณ 4%
หมายความว่าไงครับ RPEA เพิ่มขึ้น
ก็คือรายได้เฉลี่ยต่อเคสที่เข้ามารับบริการนะคะ มันสูงขึ้น อาจจะเพราะว่า HCA รับรักษาเคสที่ซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งค่ารักษามันแพงกว่า หรือว่าเขาสามารถบริหารจัดการเรื่องราคาค่าบริการได้ดีขึ้น หรือทั้งสองอย่างรวมกัน
อ๋อ เหมือนกับว่าขายของได้จำนวนชิ้นน้อยลงหน่อย แต่ไปเน้นขายของแพงขึ้น หรือบริหารต้นทุนดีขึ้นกำไรเลยยังดีอยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนความสามารถในการบริหารจัดการที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าปริมาณคนไข้บางส่วนอาจจะได้เพิ่มขึ้นมากนัก
พอเห็นภาพเลยครับ ด้วยผลงานแบบนี้เขาก็เลยปรับเพิ่มคาดการณ์ผลประกอบการทั้งปี 2025 ขึ้นไปอีก
ค่ะ ปรับ guidance ขึ้น
คาดการณ์รายได้ทั้งปีขยับเป็นช่วง 74-76 พันล้านดอลลาร์
อืม
แล้วก็คาดการณ์กำไรต่อหุ้น EPS ก็ปรับขึ้นเป็น 25.50 ถึง 27.00 ดอลลาร์ต่อหุ้น
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
แต่มันก็มีสัญญาณบางอย่างที่ต้องจับตาเหมือนกันใช่ไหมครับ เห็นว่าเขาก็ยอมรับเองด้วย
ใช่ค่ะ HCA เขาก็สื่อสารออกมาเหมือนกัน คือเขาปรับลดคาดการณ์การเติบโตของจำนวนการเข้ารับบริการเทียบเท่า หรือ equivalent admissions ทั้งปี 2025 ลงนิดหน่อย คือพูดง่ายๆ ก็คือปริมาณผู้ป่วยโดยรวมนะคะ จากเดิมที่เคยคาดว่าจะโต 3-4%ตอนนี้เขาคาดว่าจะโตแค่ 2-3%
อ้าว หมายความว่าเขาเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่า คนไข้อาจจะได้ไม่เพิ่มเร็วเหมือนที่คิดไว้ตอนแรก
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์จับตากันเลยว่า ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ปริมาณผู้ป่วยมันจะชะลอตัวลงจริงไหม หรืออาจจะแย่กว่าที่คาด แล้วถ้ามันชะลอตัวลงจริงเนี่ย มันจะกระทบรายได้กำไรในระยะต่อไปยังไงบ้าง ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย RPA มันจะยังช่วยพยุงอยู่ก็เถอะ
เป็นจุดที่ต้องติดตามใกล้ชิดเลยนะครับเนี่ย ทีนี้หันมามองด้านบวกบ้าง ปัจจัยหนุนหรือโอกาสเติบโตของ HCA มีอะไรบ้างครับ ปัจจัยพื้นฐานอย่างความต้องการบริการสุขภาพในอเมริกา ก็ดูเหมือนจะยังดีอยู่ โดยเฉพาะพวกการรักษาที่ไม่เร่งด่วน ที่คนอาจจะเลื่อนๆมาก่อนหน้านี้
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุที่ใช้ Medicare ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งกลุ่มนี้ต้องการการดูแลที่ซับซ้อนมากขึ้น
ครับผม
แล้วถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับกลยุทธ์ Cluster Strategy ที่คุยกันไปตอนต้นนะคะ จะเห็นว่าการที่ HCA เขาทุ่มลงทุนขยายบริการนอกโรงพยาบาลหรือ Ambulatory Care อย่างต่อเนื่องเนี่ย พวกศูนย์ผ่าตัดย่อย ASC ห้องฉุกเฉินนอกโรงพยาบาล คลินิกต่างๆ มันตอบโจทย์ตรงนี้พอดีเลย
ตอบโจทย์ยังไงครับ
คือบริการพวกนี้มันสะดวกกว่าคนไข้ ต้นทุนก็มักจะต่ำกว่าการนอนโรงพยาบาลยาวๆ แล้วมันก็ทำหน้าที่สำคัญเหมือนเป็นประตูหน้าค่ะ หรือ funnel ที่จะคัดกรองแล้วก็ส่งต่อผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลซับซ้อนจริง ๆ เข้าไปที่โรงพยาบาลใหญ่ในเครือข่ายเขา มันช่วยทั้งเพิ่มรายได้แล้วก็เพิ่มอัตรากำไรโดยรวมด้วยค่ะ
อ๋อ เป็นช่องทางส่งต่อเคสเข้าโรงพยาบาลใหญ่ในเครือตัวเองนี่เอง
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะครับ ที่บอกว่าเป็นระบบสุขภาพที่เรียนรู้ เขาเอามาใช้จริง ๆ แค่ไหน
โอ้โห เรื่องนี้ HCA เขาเน้นมากค่ะ เขาใช้ Data Analytics ใช้ AI ใช้ Machine Learning ในหลายส่วนเลย เช่น พยายามคาดการณ์จำนวนผู้ป่วยล่วงหน้า เพื่อจะจัดตารางคน จัดบุคลากรให้พอดี ลดเวลารอคอย หรือบริหารสต็อกยาเวชภัณฑ์ให้มันมีประสิทธิภาพ ลดของหมด ลดของเกิน ปรับปรุงระบบเรียกเก็บเงิน หรือ revenue cycle ให้มันเร็วขึ้น ลดข้อผิดพลาด
ครับ
แต่ที่เหนือกว่านั้นนะคะ คือการเอาข้อมูลการรักษาคนไข้จำนวนมหาศาลเป็นล้านล้านเคสต่อปี มาวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางการรักษาที่ดีที่สุด ปรับปรุงกระบวนการดูแลคนไข้ อันนี้แหละค่ะ คือความหมายของ learning system จริง ๆ ที่อาจจะสร้างความได้เปรียบระยะยาวได้เลยทั้งด้านคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพ
ฟังดูเป็นการใช้ข้อมูลที่แบบทรงพลังมากๆเลยนะครับ แล้วการลงทุนอย่างอื่นล่ะครับ พวกตึก พวกเครื่องมือ
การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรหรือ CapEx นี่ก็เป็นจุดแข็งเขาเลยค่ะ ทำต่อเนื่องตลอดปี 2025 นี้คาดว่าจะลงทุนหนักมากราวๆ 5.0 ถึง 5.2 พันล้านดอลลาร์
โห เยอะมากแล้วครับ เงินก้อนนี้เอาไปทำอะไรบ้างครับ
ก็เอาไปสร้างเตียงเพิ่ม ขยายห้องผ่าตัด ขยาย ICU อัปเกรดเทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์ ขยายเครือข่ายศูนย์ Ambulatory ที่เราคุยกันไปแล้ว แล้วก็พัฒนาระบบดิจิทัลต่างๆ นี่คือการลงทุนเพื่อสร้างรายได้ในอีก 2-3 ปีข้างหน้านะคะ บวกกับนโยบายการเงินเขาก็แข็งแกร่ง มีซื้อหุ้นคืนจ่ายปันผลสม่ำเสมอ มันก็สะท้อนความมั่นใจในกระแสเงินสดระยะยาวของเขาค่ะ
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆเลย แต่ว่าโลกธุรกิจมันก็คงไม่ได้มีแต่ด้านบวกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องมีอีกด้านเสมอ
อะไรคือความเสี่ยงหรือความท้าทายที่ HCA กำลังเจออยู่บ้างครับ นอกจากเรื่องปริมาณผู้ป่วยที่อาจจะชะลอตัวลงที่เราคุยกันไป
ใช่ค่ะ เรื่อง volume ชะลอนี่ก็เป็นความเสี่ยงอันดับแรกที่ต้องจับตาเลย แต่ความเสี่ยงที่อาจจะใหญ่กว่าและซับซ้อนกว่านั้นนะคะ คือความไม่แน่นอนด้านนโยบายสาธารณสุข แล้วก็ระบบประกันสุขภาพของสหรัฐ เรื่องนี้เป็นปัจจัยภายนอกที่เขาควบคุมยากมากๆ และมันกระทบธุรกิจโรงพยาบาลโดยตรงเลยค่ะ
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับที่เกี่ยวกับนโยบาย
มีหลายเรื่องเลยค่ะ อย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย Affordable Care Act หรือ Obamacare ที่อาจจะกระทบจำนวนคนมีประกันหรือไม่มีประกัน หรือการเปลี่ยนแปลงนโยบายอัตราการจ่ายเงินของโครงการภาครัฐ อย่าง Medicare สำหรับผู้สูงอายุ หรือ Medicaid สำหรับผู้มีรายได้น้อย ซึ่งสองอันเนี้ยเป็นแหล่งรายได้สำคัญของโรงพยาบาลเลยนะคะ
ครับผม
หรืออาจจะมีกฎระเบียบใหม่ ๆ ออกมา อย่างกฎหมาย No Surprises Act ที่ออกมาแก้ปัญหาเรื่องค่ารักษาพยาบาลแอบแฝงเนี่ยค่ะ ซึ่งเจตนาดี แต่ก็อาจจะกระทบวิธีที่โรงพยาบาลคิดเงินกับคนไข้ หรือบริษัทประกันได้ HCA เองเขาก็ย้ำเรื่องความไม่แน่นอนพวกนี้กับนักลงทุนตลอดเวลาค่ะ
นอกจากเรื่องนโยบายแล้วมีความเสี่ยงด้านการดำเนินงานอื่น ๆ อีกไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ต้นทุนการดำเนินงานนี่ก็เป็นแรงกดดันสำคัญเลย ทั้งจากเงินเฟ้อทั่วไป ราคาวัสดุอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ แต่ที่สำคัญที่สุดเลย น่าจะเป็นเรื่องค่าจ้างบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ อันนี้เป็นต้นทุนก้อนใหญ่มาก ถ้าค่าจ้างมันพุ่งสูงขึ้นเร็ว มันจะบีบอัตรากำไรหรือ margin โดยตรงเลย
โดยเฉพาะพวกพยาบาลหรือบุคลากรที่ต้องจ้างชั่วคราวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวก Agency Labor ที่เคยเป็นปัญหาใหญ่มาก ๆ ช่วงก่อนหน้านี้ ถึงแม้ว่าช่วงหลัง ๆ มันจะเริ่มลดลงมาบ้างแล้วก็ตาม แต่ก็ยังเป็นจุดที่ต้องจับตาดูอยู่ดี
แล้วก็ยังมีเรื่องภัยธรรมชาติอีก อย่างพายุเฮอริเคนที่เคยเห็นข่าวว่ากระทบโรงพยาบาลในเครือ HCA เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อย่างปี 2024 ที่ผ่านมา ก็โดนผลกระทบจากเฮอริเคนคีเลนส์กับมิลตันไป ทำให้เสียรายได้ไปราวๆ 200 ล้านดอลลาร์เลยนะคะ
โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องการแข่งขันนะคะ มันรุนแรงมาก HCA ต้องแข่งกับทั้งโรงพยาบาลรัฐ องค์กรไม่แสวงหากำไร ที่อาจจะมีข้อได้เปรียบเรื่องภาษีหรือต้นทุนการเงินที่ถูกกว่า แล้วก็ยังมีโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย หรือคลินิกเฉพาะทางที่หมอเป็นเจ้าของเองอีกทำให้เขาต้องลงทุนหนักตลอดเวลา เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขัน และสุดท้ายค่ะ ความเสี่ยงด้าน Cyber Security ความปลอดภัยทางไซเบอร์ แล้วก็ Data Privacy ความเป็นส่วนตัวของข้อมูลคนไข้ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องลงทุนป้องกันเยอะมาก เพราะพอพึ่งพาระบบ IT พึ่งพาข้อมูลมากขึ้น ความเสี่ยงตรงนี้มันก็มากขึ้นตามไปด้วย
พอเห็นภาพรวมทั้งโอกาสและความท้าทายครบเลยครับ สรุปแล้ว HCA ในวันนี้เนี่ย เรามองเขายังไงดีครับ
โดยรวมนะคะ HCA เล็กก็ยังเป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วก็มีพื้นฐานที่แข็งแกร่งมาก ๆ ค่ะ จุดแข็งชัดเจนคือเรื่องขนาดหรือ scale ที่สร้างอำนาจต่อรอง แล้วก็วินัยในการดำเนินงานหรือ operating discipline ที่เขาทำได้ดีสม่ำเสมอ บวกกับกลยุทธ์เครือข่ายหนาแน่นในท้องถิ่น หรือ local density cluster strategy ที่พิสูจน์แล้วว่ามัน work จริง ๆ แต่เขาก็กำลังเผชิญลมต้านเหมือนกันนะคะ ทั้งจากปริมาณผู้ป่วยที่อาจจะชะลอตัวลง แล้วก็ความเสี่ยงใหญ่จากความไม่แน่นอนเรื่องนโยบาย และผู้จ่ายเงินหรือ payers ค่ะ
แล้วถ้าจะติดตาม HCA ต่อจากนี้ไป ในช่วงสักปีหนึ่งปีครึ่งข้างหน้า มีประเด็นไหนที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษบ้างครับ
ประเด็นสำคัญสำคัญที่ควรจะติดตามนะคะ คิดว่ามีประมาณนี้ค่ะ 1. ตัวเลขปริมาณผู้ป่วยค่ะ พวก equivalent admissions กับ ER visits ว่าจะออกมาตามคาดการณ์ที่ปรับลดลง คือโตแค่ 2-3%หรือว่าจะชะลอตัวลงไปกว่านั้นอีก อันนี้น่าจะเป็นคำถามใหญ่สุด
ครับ ต้องดู volume ก่อนเลย
2. รายได้เฉลี่ยต่อครั้งหรือ RPEA ค่ะ ว่าจะยังโตได้ดีอยู่ไหม สัก 3-4%ต่อปี เพื่อมาชดเชย volume ที่อาจจะลดลง 3. การต่อรองราคากับบริษัทประกันเอกชนค่ะ ผลการเจรจาค่าบริการรอบใหม่ๆ ออกมาเป็นยังไงสำคัญมาก
อันนี้กระทบรายได้โดยตรง
ใช่ค่ะ 4. ต้นทุนค่าจ้างโดยเฉพาะพวก Agency Labor จะลดลงต่อเนื่องตามที่เขาคาดหวังไว้หรือเปล่า 5. ผลตอบแทนจากการลงทุนหรือ CapEx ก้อนใหญ่ที่ลงไป มันเริ่มสร้างรายได้สร้างกำไรกลับมาตามเป้าหรือยัง 6. นโยบายภาครัฐค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญเกี่ยวกับ Medicare Medicaid หรือกฎระเบียบอื่น ๆ ออกมาอีกไหม และ 7 ก็คือความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติค่ะ โดยเฉพาะช่วงฤดูพายุ โอ้โห ดูมีหลายปัจจัยให้ตามเยอะเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ถึงแม้จะมีความท้าทายเยอะแยะนะคะ HCA เขาก็มีสิ่งที่เรียกว่าคูเมืองทางธุรกิจหรือ strategic moats ที่แข็งแกร่งหลายชั้นเลย ทั้งผลจากเครือข่ายท้องถิ่นหรือ local network effects ที่คู่แข่งลอกเลียนแบบยากมาก ความได้เปรียบจากขนาดหรือ scale economics ในการต่อรองต่างๆ ความสามารถในการดำเนินงานที่เป็นเลิศหรือ operating playbook ที่ทำซ้ำได้ดี แล้วก็การเป็นระบบที่เรียนรู้จากข้อมูลหรือ data and learning system พวกนี้คือประการสำคัญเลยค่ะ ที่น่าจะช่วยให้บริษัทเขารับมือกับความผันผวนได้ดีกว่าคู่แข่งรายอื่น ๆจำนวนมาก
เอาล่ะครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึก HCA Healthcare กันไปในหลายแง่มุมเลยนะครับ ตั้งแต่ภาพรวม กลยุทธ์ ตัวเลข โอกาส และก็ความเสี่ยงต่างๆ
ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็พอจะฉายภาพให้เห็นนะคะว่าธุรกิจโรงพยาบาลในสหรัฐเนี่ยมันซับซ้อนจริง ๆ มีแรงกดดันรอบด้าน แล้วก็มีความไม่แน่นอนสูงมาก แต่ผู้เล่นรายใหญ่อย่าง HCA เขาก็มีกลยุทธ์ มีศักยภาพในการปรับตัว เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็สร้างการเติบโตต่อไปได้ ผ่านการบริหารเครือข่าย การลงทุนแล้วก็การใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ
ก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ คือในยุคที่ HCA แล้วก็ทั้งอุตสาหกรรมสุขภาพเลยกำลังหันมาใช้ข้อมูลใช้ AI กันมากขึ้นเรื่อย ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มคุณภาพการรักษาเนี่ย มันก็น่าคิดนะครับว่าในโลกที่เทคโนโลยีก้าวไปเร็วขนาดนี้มันอาจจะมีความท้าทายหรือความเสี่ยงรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงซ่อนอยู่หรือเปล่า
อืม น่าคิดค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อเราเริ่มพึ่งพา AI ในการตัดสินใจที่มันเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับชีวิตคนมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย สมดุลระหว่างเทคโนโลยีกับความเป็นมนุษย์ในวงการแพทย์ มันจะเป็นยังไงต่อไปก็น่าติดตามนะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ